ครับทุกท่านสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับถ้าหากว่าเราพลาดจุดนี้ไปนะครับอาการควันไหลตามมาแน่ๆถึงแม้ว่าเราจะทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนมาใหม่นะครับทุกท่านนะก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกครั้งนะครับที่ เราได้ทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับอ่าทำการคว้านกระบอกสูบเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับสิ่งที่เราเคยเจอจากประสบการณ์หน้างานจริงนะครับก็คือการคว้านมาแล้วทำเครื่องมาใหม่เนี่ยนะครับเกิดอาการควันไหลนะครับหลายๆท่านบอกมาว่าไอ้ควันมันไหลเนี่ยมันไหลเพราะว่าลูกสูบหลวมคว้านมาหลวมจริงๆไม่ใช่นะครับคว้านมาหลวมมันไม่ได้ทำให้ควันไหลนะครับคว้านการคว้านนะครับการคว้านมาเนี่ยนะครับหลวมไม่หลวมมันเป็นเรื่องของตรงนี้นะตรงนี้ อ่าเขาจะคว้านไม่ให้ไม่ให้นะฟังดีๆไม่ให้กระบอกสูบสัมผัสกันกับลูกสูบ นะครับจะไม่ให้กระบอกสูบสัมผัสกันกับลูกสูบเพราะว่าลูกสูบเรามันจะขยายตัวขึ้นเมื่อมันร้อนนะครับทุกท่านนะอ่าหลวมไม่หลวมนะครับอันนี้ ผมสั่งหลวมแล้วนะเขายังทำฟิตให้ผมอยู่เนี่ยนะครับเนี่ย นะเห็นไหม เนี่ยนะครับเขาก็ยังทำฟิตให้ผมอยู่นะครับผมอยากได้หลวมกว่านี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เอ้าไม่เป็นไรนะครับทีนี้นะครับ การคว้านฟิตคว้านหลวมเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีผลทำให้รถมันควันไหลหรอกนะครับ เพราะว่า ปากแหวนมันจะมี ระยะห่างนะตามมาตรฐานนะ ปากแหวนนะครับปากแหวนเนี่ยปากแหวน ของแหวนอัดนะครับทั้งสองตัวตรงนี้อันนี้แหวนอัดตัวบนนะอันนี้แหวนอัดตัวล่างนะปากแหวนทั้งสองตัวเนี่ยมันจะมีค่ามาตรฐานของมันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็คือปากแหวนมันจะไม่ได้ชิดกันเมื่อเราใส่เข้าไปกับกระบอกสูบนะปากแหวนจะไม่ได้ ชิดไม่ได้สนิทกันเมื่อใส่เข้าไปภายในกระบอกสูบ ทำไมถึงมีเหตุผลนั้นนะครับก็เพื่อ เวลากระบอกสูบมันขยายตัวเวลาแหวนมันขยายตัวนะครับมันจะชิดเข้าเองอัตโนมัตินะครับทุกท่านนะแต่สิ่งที่ทำให้รถของเรามีอาการควันไหลนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูนะอันนี้เราล้างมาแล้วคิดว่าล้างสะอาดเติบหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> นะครับอ่ะนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คก็คือการเช็ค ช่องว่างนะครับช่องว่างตรงไหน ช่องว่างระหว่างแหวนกับลูกสูบก็คือเราจะเช็คตรงนี้นะตรงขอบเนี่ยนะครับขอบของ อ่าขอบของแหวนนะครับกับลูกกับปลอกสูบนะครับมันสนิทกันหรือไม่นะครับถ้าหากว่านะครับเราเช็คแล้วมันสนิทกันมันมันไม่มีอาการควันไหลแน่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับเราเอาไฟฉาย นะมาส่องเข้าไปแป๊บปั๊บแบบนี้ ส่องเข้าไปแบบนี้แล้วเราวนดูนะครับเอียงดูนะครับเอียงดูเนี่ยทีละมุมทีละมุมนะครับอ่า อ่าเราจะส่องดูแบบนี้ถ้าหากว่ามีแสงลอดเข้ามาระหว่างนะครับ ปอกกับแหวนอันนี้ยังไงก็เกิดอาการควันไหลชัวร์นะครับไม่ต้องไปถามว่า run-in มันจะหายไหมนะครับมันไม่หายครับอ่าเราลองมาแล้วนะครับจากการทำงานจริงนะงานจริงประสบการณ์จริงนะครับทุกท่านนะอ่าเราก็เช็คสามจุดนะครับหัวกลางท้ายนะครับว่ามีแสงลอดหรือเปล่านะครับอ่าเช็คอย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะทำคลิปแบบผ่านๆนะลวกๆเพราะว่าอ่า ไม่อยากให้คลิปมันยืดยาวเกินไปนะครับเราเช็คนะครับเฉพาะแหวนอัดตัวบนก่อนนะครับ แหวน เวลาเช็คเนี่ยเช็คแหวนอัดตัวบนนะแหวนอัดตัวบนเนี่ยจะต้องไม่มีแสงลอด ระหว่างปลอกสูบกับแหวนแม้แต่นิดเดียวจะต้องไม่มีนะครับถ้าเป็นแหวนอัดตัวที่สองถ้าเป็นแหวนอัดตัวที่สองตัวดำเนี่ย นะครับ เราก็ต้องเช็คเช็คยังไงเพราะว่าจากประสบการณ์เราเจอมาว่าปากแหวนเนี่ย ตรงบริเวณปากแหวนมันหักเข้ามาข้างในนะแหวนมันงอเข้ามาข้างในแล้วทีนี้มันเกิดช่องว่างบริเวณแถวแถวปากแหวนตรงนี้ทำให้เกิดอาการควันไหลมาแล้วทั้งทั้งที่เราคว้านมาใหม่นะเราไม่ได้สังเกตเราไม่ได้เช็คดังนั้นเราแหวนตัวที่สองเนี่ยเราจะเช็คเฉพาะกลมกับไม่กลมแค่นั้นนะครับกลมกับไม่กลมแค่นั้นนะอ่าก็เหมือนกันเลยเอาใส่เข้าไปเราก็ดูแล้วเราไฟฉายส่องเราก็รู้แล้วนะครับว่ามันกลมไม่กลมนะครับทุกท่านเดี๋ยวยังไงจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับไอตัวที่เราเคยเจอปัญหา นะครับมันเป็นยังไงนะครับมันจะมี อ่าประสบการณ์ของเราอยู่นะครับอันนี้ก็ถือว่าแหวนกลมดีนะครับสัมผัสกันกับกระบอกสูบดีนะครับอ่าอันนี้ก็เช็คหัวกลางท้ายด้วยกันไปเลยก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไร
อันนี้เรามาดูเคสล่าสุดนะครับที่เราคว้านมาแล้วนะครับกระบอกสูบไม่กลมนะครับอาจจะขัดเป็นรูปไข่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทุกท่านทีนี้นะครับเราก็เอาแหวนใส่เข้าไปแล้วก็เอาไฟฉายส่องนะก็มีแสงลอดระหว่างกระบอกสูบกับแหวนอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเห็นไหม อ่าเพื่อนๆจะเห็นแหวนอยู่นะครับแหวนกับกระบอกสูบเนี่ยนะครับมันมีแสงลอดขึ้นมาในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็น อันนี้นะครับไม่ต้องไปใช้คำว่า run-in นะไม่ต้องไปเชื่อใครนะ run-in แล้วนะครับเมื่อไหร่ปอกมันจะสึกปอกมันจะกลมนะครับผมว่าแหวนสึกก่อนนะครับอ่าในเคสแบบนี้ควันไหลชัวร์นะครับเอาไปคว้านใหม่เลยหรือเอาตีกลับไปเคลมเลยนะครับไม่ต้องประกอบนะครับมันเสียเวลานะครับเพราะว่ามันยังเคลมได้อยู่แหวนเรายังไม่ได้ใช้แหวนมันยังไม่ลายนะครับในเคสแบบนี้ให้เขาคว้านใหม่เลยนะครับทุกท่านไปขัดอีกไม่ได้นะครับ ยิ่งขัดนะครับมันยิ่งไม่กลมนะครับทุกท่านนะ นะครับแต่ในส่วนของ แหวนลานนะครับแหวนลานเนี่ยไม่ต้องไปเช็ค แหวนลานนะครับไม่ต้องไปเช็คนะอ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกแหวนลานเนี่ยนะครับไม่ต้องไปทำการตรวจเช็คนะครับเพราะว่าแหวนลานยังไงยังไง
นะครับแหวนลานเนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่สนิทกันกับกระบอกสูบเพราะว่า อ่าเดี๋ยวเช็คให้ดูเลยนะแหวนลานเนี่ยมันจะไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบนะ อ่าฟังดีๆนะแหวนลานมันจะไม่สัมผัสกันกับกระบอกสูบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา test ให้ดูนะ test ให้ดูทีละกล้องเลยนะครับอันนี้ถ่ายอยู่สองกล้อง นะครับทุกท่านนะ เดี๋ยว test ให้ดูทีละกล้องนะ บอกเลยว่าแหวนลานเนี่ยนะครับมันจะไม่สนิทกันกับกระบอกสูบเห็นไหม เห็นไหมคุณเห็นแสงรอดไหม เห็นแสงรอดไหม นะครับแหวนลานเนี่ยยังไงก็ไม่ได้สนิทกันกับกระบอกสูบนะครับเนี่ย นะครับทำไมนะครับทำไม นะครับเห็นไหม มุมบนเลย นะครับเห็นไหม มุมบนเลยนะครับอ่ามันจะไม่ได้สนิทกันกับกระบอกสูบเพราะว่าแหวนลานทำหน้าที่กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบเห็นไหม มันจะมีแสงรอดโดยรอบเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับ แหวนลานทำหน้าที่กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบนะครับดังนั้นถ้าหากแหวนลานสนิทกันกับกระบอกสูบจะเอาน้ำมันที่ไหนนะครับมาเลี้ยงแหวนสองตัวบนนะครับดังนั้นแหวนลานกระจายใส่แล้วก็กวาดกลับกวาดกลับไม่ได้หมายความว่าจะต้องกวาดกลับจนหมดต้องหลงเหลือไว้ให้หล่อลื่นหล่อเลี้ยง นะครับแหวนสองตัวบนด้วยดังนั้นแหวนลานไม่ต้องทำการเช็คภายในกระบอกสูบนะครับแต่ถ้าแหวนอัดแล้วเจอปัญหาแบบนี้นะครับถ้าเป็นแหวนอัดเจอปัญหาแบบนี้ ไม่ต้องสืบนะ รถขายหมูปิ้งยังอายนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้คว้านมาใหม่ให้เช็คแบบนี้นะเฉพาะแหวนอัดนะแหวนลานไม่ต้องทำการตรวจเช็คนะทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆจะเอาแนวคิดแนวทางตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทุกท่านนะ